สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับครูแต้ววิชาภาษาอังกฤษนะคะเหมือนเดิมนะคะเด็กเจอกันวันอังคารเหมือนเดิมค่ะเด็กๆคะเราเขียนถึงหน้าที่เท่าไหร่กันแล้วนะ เราเขียนถึงหน้าที่ 20 เด็กๆคะวันนี้เราจะมาฝึกอ่านฝึกเขียนเหมือนเดิมนะคะเด็กๆมาดูหน้าที่ 20 เลยค่ะแล้วก็มีเรียนกันทุกวันเลยใช่ไหมคะเด็กๆอันแรกเด็กๆดูคลิปอันนี้ดูภาพอันนี้นะคะที่ครูจุ๊บขึ้นให้อ่านตามครูแต้วนะคะ Queen พระราชินีค่ะออกเสียงอีกครั้งนะคะ Q Queen พระราชินีค่ะอันที่สองนะคะเด็กเห็นรูปหนูไหมคะเราจะอ่านว่า R rat หนูอีกครั้งนะคะ R rat หนูเด็กๆคะวันนี้เราจะมาฝึกเขียนตัว Q แล้วก็ตัว R ค่ะเด็กๆมาดูบนกระดานเลยนะคะ คุณต้าก็เอาขึ้นแล้วเด็กๆคะดูนะคะตัว Q แล้วก็ตัว R วิธีการเขียนนะคะเหมือนตัว O ที่เราเขียนไปแล้วใช่ไหมคะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาคือ orange นะคะเด็กเขียนเริ่มจากจุดข้างบนค่อยๆโค้งแบบนี้นะคะ ค่อยๆโค้งแบบนี้ค่ะและเด็กตัว Q นะคะจะมีหางด้านข้างเอียงแบบนี้นะคะเฉียงๆแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าตัว Q พิมพ์ใหญ่นะคะต่อไปค่ะมาดู Q พิมพ์เล็ก ให้เด็กเริ่มเขียนโค้งๆแบบนี้นะคะแล้วก็ลากลงมาค่ะนี่นะคะคือ Q พิมพ์เล็กต่อไปมาดูคำว่า Queen ที่แปลว่าพระราชินีค่ะเด็กๆเริ่มจากจุดตรงกลางนะคะลากมาเหมือนตัว O เลยค่ะให้ตามเส้นปะแบบนี้นะคะเฉียงค่ะแล้วก็ตัว U ตามเลยนะคะตัว E ค่ะสองตัวเลยตัว E นะคะให้เด็กค่อยๆฝึกเขียนนะคะเราจะฝึกกล้ามเนื้อมือกันแล้วก็ลากลงมาตัวแล้วก็ตัว N นะคะแบบนี้ Q Queen พระราชินีค่ะมาดูตัวที่2ค่ะ R และหนูนะคะอันนี้ตัว R เด็กๆก็ขีดลากขึ้นไปข้างบนค่ะแล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะเข้าหานะคะแล้วก็ขีดหางมาแบบนี้อันนี้เราเรียกว่า R ตัวใหญ่นะคะพิมพ์ใหญ่อันนี้มาดูพิมพ์เล็กค่ะลากลงมาค่ะลากขึ้นไปแล้วก็โค้งแบบนี้นะคะตัว R พิมพ์เล็กค่ะต่อไปเด็กมาดู R พิมพ์ใหญ่นะคะให้เด็กลากขึ้นไปค่ะโค้งแบบนี้นะคะแล้วก็ขีดลงมาค่ะอันนี้ตัว R ค่ะตัว A ค่ะแล้วก็ตัว T ค่ะ R รักหนูค่ะต่อไปนะคะมาหน้าที่ 21 ค่ะเด็กๆอันนี้นะคะเขาบอกให้เด็กๆโยงภาพให้สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆคะวันนี้เราจะมาออกฝึกออกเสียงคำศัพท์ก่อนนะคะเด็กคะมาดูนะคะให้คุณจุ๊บขึ้นรูปด้านนี้เลยนะคะตัวพยัญชนะอันนี้เป็นตัวพยัญชนะพิมพ์เล็กใช่ไหมคะจะมีตัว M ค่ะตัว N ตัว O แล้วก็ตัว P ค่ะแล้วก็ตัว Q นะคะเขาก็ให้เด็กๆมาเป็นตัวพยัญชนะ ตัวพิมพ์เล็กด้านนี้นะคะต่อไปเด็กๆมาดูคำศัพท์กันนะคะเราจะอ่านพร้อมกันคุณจุ๊บขึ้นรูปนะคะอันแรกอ่านว่า Q Queen พระราชินีค่ะอีกครั้งนะคะออกเสียงชัดๆนะคะ Q Queen พระราชินีค่ะอันที่สองค่ะเด็กเห็นรูปกระทะไหมคะเราจะอ่านว่า P pan กระทะค่ะ P pan กระทะค่ะอันข้อที่3นะคะ M ค่ะตัว M นะคะเราจะอ่านว่า M milk M milk ที่แปลว่านมค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กเห็นไหมลูกกลมๆสีส้มๆเราเรียกว่าอะไรคะใช่ค่ะ เราอ่านว่า O orange อีกครั้งนะคะ O orange ที่แปลว่าอะไรคะ ส้มใช่ไหมคะ ต่อไปอันสุดท้ายค่ะเด็กๆ N ค่ะ อะไรคะเด็กๆอวัยวะเราเรียนไปแล้ว เราอ่านว่า N nose จมูกค่ะ N nose จมูกค่ะ เด็กๆคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจุ๊บจะทำขึ้นรูปให้นะคะ ให้เด็กทำตามครูแต้วเลยนะคะ เด็กคะมาดูพิมพ์เล็กนะคะ อันแรกเด็กๆเห็นตัว M ที่สีม่วงๆไหมคะให้เด็กลากเลยค่ะ ไปหาอะไรคะ M milk นมค่ะ ลากแบบนี้นะคะ อันที่สองค่ะตัว N พิมพ์เล็กนะคะ เห็นไหมสีเขียวนะคะ N พิมพ์เล็กเราจะอ่านว่า N nose จมูกค่ะ เด็กๆก็ลากมาหาจมูกนะคะ ต่อไปค่ะ อันที่ 3 สีแดงเด็กๆเห็นไหมคะตัว O เราก็ลากไปที่ไหนคะ ใช่ค่ะ O orange ที่แปลว่าอะไรคะ ส้มนะคะต่อไปค่ะ P ค่ะ ตัว P สีฟ้าค่ะ P pan กระทะค่ะ เด็กๆก็ลากไปหารูปกระทะนะคะ ต่อไปมาดูอันสุดท้ายอ่ะ Q นะคะ ตัว Q สีม่วงเลย เด็กๆก็ลากไปหา Q Queen พระราชินีค่ะ ต่อไปนะคะหน้าต่อไปนะคะเด็กเราจะมาฝึกเขียนตัว S แล้วก็ตัว T นะคะ ตัว S นะคะเราจะอ่านว่า sun พระอาทิตย์ขึ้นรูปตรงนี้เลยนะคะ S sun พระอาทิตย์ค่ะ ต่อไปตัวที่ 2 คือตัว T tiger ออกเสียงดีๆนะคะ T tiger ที่แปลว่าเสือค่ะ มาดูนะคะบนกระดานค่ะตัว S นะคะ เด็กให้เด็กเขียนจากข้างบนโค้งลงมาแบบนี้นะคะอันนี้คือตัว S พิมพ์ใหญ่ เด็กดูนะคะตัว S พิมพ์ใหญ่กับตัว S พิมพ์เล็กจะเขียนเหมือนกันค่ะ ให้เด็กโค้งมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคำว่า sun S U N sun พระอาทิตย์นะคะ ให้เด็กเขียนตัว S นะคะ ตัว U ค่ะ แล้วก็ตัว N ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะมาดูตัว T tiger นะคะ ตัว T พิมพ์ใหญ่นะคะ ให้เด็กลากลงมาเป็นเส้นตรงแบบนี้ค่ะ ขีดตรงข้างบนแบบนี้นะคะ อันนี้ตัว T ตัว P ตัว T พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปมาดูตัว T พิมพ์เล็กนะคะ ให้เด็กลากเส้นตรงลงมาค่ะ โค้งแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ค่อยๆลากนะคะ แล้วก็ขีดตรงกลางด้วยนะคะ อย่าลืมขีดนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกเขียนคำว่า tiger ที่แปลว่าอะไรเอ่ย เสือใช่ไหมคะ ให้เด็กลากลงมาตัว T พิมพ์ใหญ่ ตัว I เด็กอย่าลืมจุดด้วยนะ แล้วก็ตัว G ค่ะ ต่อไปตัว E ค่ะ แล้วก็ตัว R ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายนะคะเด็ก เราจะมาเขียนว่าตัว U นะคะ ตัวพยัญชนะตัว U U umbrella อีกครั้งนะคะ U umbrella ที่แปลว่าร่มค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ คือตัว V van รถตู้นะคะ วิธีการเขียนตัว U ให้เด็กลากลงมา แล้วก็โค้งแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัว U พิมพ์ใหญ่ค่ะ ต่อไปเด็กมาดู U พิมพ์เล็ก คล้ายๆกันเลยค่ะ เด็กก็เขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากลงมา มีหางนิดๆนะคะ ต่อไปค่ะ U umbrella เด็กๆก็เขียนตัว U ค่ะ ตัว M ค่ะ นะแบบนี้นะคะ ตัว B ค่ะ แล้วก็ R ค่ะ ตัว E L L A umbrella ที่แปลว่าร่มนะคะ มาดูตัวสุดท้ายตัว V van เด็กก็ลากมา ให้แหลมๆแบบนี้นะคะเด็กๆดูนะคะ ตัว U กับตัว V จะต่างกันนะคะ ตัว V จะแหลมๆแบบนี้นะคะV พิมพ์เล็กแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาเขียนตัว V van กันนะคะตัว V ค่ะ ตัว A แล้วก็ N แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะครูแต้วฝากการบ้านเด็กๆ4หน้าภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆต้องฝึกเขียนเยอะๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆต้องรู้จักตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ Goodbye ค่ะ